ค่ะทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปชมที่ดินนะคะก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินแปลงต่อไปค่ะขอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะช่องบอกขายสไตล์ป้าค่ะรับจ้างรีวิวที่ดินทั่วไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือ หรือที่ดินที่มีบ้านหรือจะขายบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านจัดสรรบ้านมือหมือสอสามารถติดต่อมาได้นะคะเรารับจ้างรีวิวทั่วไทยค่ะโดยที่ไม่มีค่าในหน้านะคะรายละเอียดสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านบอกขายสไตล์ป้าค่ะมาอีกหนึ่งแปลงค่ะวันนี้เรารีวิวกันรัวรเลยนะคะคลิปนี้ค่ะหลายอีพีหน่อยนะคะแล้วก็ที่ดินหลายๆแปลงค่ะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่บอกเลยนะคะว่าถ้าถ้าทุกท่านได้ยินราคาแล้วค่ะจะจะร้องว้าวเลยราคาแปลงนี้ค่ะเนื้อที่ทั้งหมดค่ะ6ไร่กับ2ง,งานค่ะแต่ว่า หน้าที่ดินก็ก็จะไม่กว้างเท่าไหร่นะคะหน้าที่ดินนะคะที่เรามองเห็นอยู่นี้ค่ะที่เรายืนอยู่นี้ค่ะหน้าที่ดินแปลงนี้กว้างประมาณ25เมตรค่ะแล้วก็ยาวลึกเข้าไปด้านในนู้นค่ะตรงนู้นเลยนะคะเห็นไหมคะจะมีต้นไม้อยู่ตรงนั้นค่ะเห็นทิวมะพร้าวตรงนู้นไหมคะสุดตรงนู้นเลยนะคะสุดตรงนู้นเลยค่ะ หไร่กับ2งานค่ะ6ไร่กับ2งานนะคะแล้วมาดูด้านนี้ค่ะด้านนี้ด้านหน้าก็จะเป็นจะเป็นคลองเก่านะคะตรงนี้สาธารณะนะคะแล้วก็ถนนตรงนี้ค่ะที่เราพาทุกท่านขับรถเข้ามานี่ค่ะเป็นถนนสาธารณะนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเพื่อนบ้านก็จะทําการเกษตรค่ะปลูกแตงปลูกถั่วฝักยาวนะคะเพราะว่าด้านนูนค่ะ เพราะว่าด้านนู้นเป็นคลองชนประทานค่ะเป็นคลองชนประทานซึ่งเป็นคลองดินนะคะเป็นคลองดินแล้วก็มาถึงที่ดินแปลงนี้ค่ะที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวเราไปขอรายละเอียดจากทีมงานในพื้นที่ค่ะนะะ้องขาสวัสดีค่ะสว,ส,คสวัสดีค่ะพาผู้ชมทางบ้านมาชมที่ดินนะคะแปลงนี้นะแปลงนี้มีหกไร่สองงานครับพี่ค่ะ อยู่ตำบลหนองกอร,ะระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะเจ้าของได้เปิดขายไล่ละสามแสนสามครับโอ้โหตั้งแต่เรารีวิวมาแปลงนี้ถูกสุด<ช>เลยนะคะ <c oughs> อ๋อครับแปลงนี้จะอ่าดินอุดมสมบูรณ์มากค่ะหน้ากว้างเท่าไหร่นะหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณยี่ิห้าเมตรครับกว้างประมาณย<ต>ีณ่สิบห้าเมตรจะกว้าง ไม่ไม่เยอะมากแต่พื้นที่สวยนะทำการเกษเตรนี่ดีมากใช่ไหมคะใช่ครับอืมและด้านหลังที่ดินตรงนู้นค่ะเป็นโรงงานอะไรคะอ่าความไก่แต่ไม่มีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องกลัวมีมมกลิ่นนะคะเพราะว่าในตอนที่ประชามคมคทางทางโรงงานเขาถ้ามีกลิ่นปุ๊บจะยุบทันทีอ๋อแล้วที่องเขาที่สร้างนี่สะอาดมาก มีสัญญาตกลงกันอย่างนั้นนะคะแล้วที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนเพชรเกษมกี่กิโลคะประมาณแปลงนี้ก็ประมาณอยู่5กิโล5กิโลเช่นเดียวกันนะคะแปลงนี้ก็อยู่ที่5กิโลแล้วก็ห่างจากจังหวัดราชบุรีห่างจากราชบุรีประมาณ20กิโลครับประมาณ20กิโลนะคะคือที่ดินแปลงนี้ค่ะเนื้อที่ทั้งหมด6ไร่กับ2งานใช่ไหมคะราคาที่บอกขาย3 3 3 0 0 0สา3แสน สามหมื่นบาทนะคะโอ้โหตั้งแต่รีวิวมาเนาะรีวิวในเขตนี้ด้านหน้าจะปลูกจะปลูกแตงปลูกทั่วอุดมสมบูรณ์มากเลยครับนี่นะคะด้านหน้านะด้านหน้าที่เขากําลังไถเนะครับค่ะกำลังจะปลูกโอ้นี่นะคะแล้วก็ตรงนั้นปลูกไปแล้วตรงนี้กําลังไถปลูกเพราะด้านหลังจะติดคลองติดคลองชุมพลทานแต่เป็นคลองดินปล่อยหมาถึงกันหมดครับพี่อืมน้ําจะถึงกันหมดเลยไม่ต้องกลัวไม่มีน้ําทําการเกษตร ปลูกอะไรไ<ด>ถ้าคุณคิดจะปลูกอะไรปลูกได้เลยเลยรพราะที่พะดินเขาสวยมากดินด,ด,ดีมากนะคะอโหโอเคสวยจริงค่ะแปลงนี้ก็สวยค่ะแปลงนี้สวยแล้วก็ราคาเบาด้วยนะตั้งแต่รีวิวมาค่ะในเขตนี้นะคะในเขตนี้ห่างกันไม่เยอะนะคะถ้าทุกท่านย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาค่ะทุกท่านจะรู้เลยนะคะว่าที่เรารีวิว ที่เรารีวิวครั้งนี้ค่ะที่ดินแต่ละแปลงห่างกันไม่เยอะนะคะแต่แปลงนี้บอกเลยนะคะว่าราคาเบามากที่เรารีวิวมาเพิ่งจะเจอแปลงนี้แปลงแรกค่ะที่ราคา3ามแสนสามค่ะเป็นราคาที่สามารถโอ้แล้วก็ห่างจากเพรเกษมแค่5กิโลเมตรค่ะท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้นะใกล้รีสอร์ทครับใกล้รีสอร์ทด้วยรีสอร์ทประมาณ400เมตรครับ400เมตรนะรห่างจากรีสอร์ท400เมตรสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยแล้วดูดูเข่าล้อมรอบค่ะดูทิวทัศน์สิคะโอ้โหสวยมากแปลงนี้บอกเลยนะราคาเนาะราคาสามแสนสามมีที่เดียวครับตอนนี้แปลงนี้ครับที่ถูกที่สุดในละแวกนี้ในละแวกนี้เลยนะไม่มีแล้วอือสังเกตได้ที่เรารีวิวมาที่เรารีวิวมาแปลงนี้ถูกสุดเลยถูกสุดครับโฉนดยังไงคะคุทแดงครับโฉนดคุดแดงเช่นเดียวกันกี่เจ้าของคะ เจ้าของเดียวเจ้ของเดียวฉนดใบเดียวนะคะขายยกแปลงค่ะราคาไร้ละสามแสนสามค่ะอยู่ตําบลอะไรนะคะตำบลหนองกระทุ่มหนองกระทุ่มปากท่อราชบุรีค่ะโอเคค่ะท่านใดสนใจแปลงนี้ค่ะโทรมาสอบถามค่ะราคาเบาๆค่ะที่ดินราคาเบาๆค่ะไร้ละสามแสนสามหมบาทค่ะหน้ากว้าง25เมตรแล้วก็ยาวลึกเข้าปายึกลึกไปด้านในเลยค่ะ ทำการเกษตรเหมาะกับการเกษตรมากเลยนะคะถ้าถ้าท่านจะมาพักก็ต้องสร้างเป็นรีสอร์ทเนาะสวยครับสวยเออทำรีสอร์ทสวยมากเลยอืไม่ได้อยู่ในในถิ่นธุรกันดารน,นะคะด้านนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านด้านนี้ก็จะเป็นโรงงานด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะใกล้วัดด้วยพี่ใกล้วัดด้วยวอยู่ตรงนี้ครับอ๋ออยู่ประมาณห้าร้อยเมตรวัดนะ่น,นะคะใช่ครับ ห่างใกล้วัดห้าร้อยเมตรค่ะเขตชุมชนเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากในย่านนี้ส่วนใหญ่แล้วคนในพื้นที่จะจะปลูกข้าวจะทำนาปลูกข้าวนะคะแล้วก็การเกษตรค่ะปลูกมะพร้าวปลูกมะพร้าวปลูกชมพู่แล้วก็แล้วก็ปลูกฝรั่งค่ะแล้วก็ด้านหน้าด้านหน้าที่ดินก็จะปลูกแตงค่ะแตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะที่ดินแปลงนี้ โอเคนะคะฝากไว้อีกหนึ่งแปลงค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามค่ะตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่แปลงไหนอีกค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ